ครับวันนี้เรามาดูวิธีการ ปะ สระว่ายน้ำครับลมยางนะครับ ก็รั่วนิดหน่อย ครับเป็นรอย นะครับจาก สังกะสีครับบาด ไม่รู้ลมออกหรือเปล่านะครับ ปะไว้แล้วนะครับ นี่นะ ใช้สติมปะยางรถมอเตอร์ไซค์ครับ คู่กับ กาวร้อนนะครับตอนแรกผมใช้แล็กซีน ที่เหนียวๆนะครับ ปะมันก็อยู่ช่วง ระยะเวลาหนึ่งนะครับพอมันโดนแดดโดนความร้อนมันก็ รั่วนะครับก็อุปกรณ์ก็มี เท่านี้ครับสติม นะครับ1แผ่นนะครับ ไม่กี่บาทครับ2แผ่นผมซื้อมา2แผ่น5บาทกับ กาวร้อนครับกาวร้อนยี่ห้อใดก็ได้ครับ20 บาท นะ ก็ใช้ไปเท่านี้นะครับ ปะแล้วตอนนี้ รั่วหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ผ่านไประยะหนึ่งแล้วนะครับก็ ระยะเวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราลองมาเอาฟองน้ำนะครับที่ มี น้ำยาล้างจานนะครับลองแปะดูนะครับจะมีฟองอากาศออกไหมนะครับ ดูทั่วๆนะครับ ไม่มีออกทางไหนเลยนะครับ นิ่งกิ๊บ ไม่มีนะครับ ไม่มี ฟองอากาศนะครับไม่มีอากาศออกนะครับ แสดงว่า ไม่รั่วครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับ